เก็บตกงานแต่งยิปซี-ยิปโซ แดนซ์กระจาย สองพี่น้องเต้นคู่กันมีความสุขสุดๆ ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นแล้วสำหรับพิธีวิวาห์ของนักแสดงสาวยิปซีกับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว นิโคลัส ที่ถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายภายในครอบครัว แต่ดูแล้วช่างอบอุ่นสุดๆ รวบรวมอีกหนึ่งช็อตประทับใจระหว่างยิปซีกับน้องสาวยิปโซ ซึ่งเป็นช่วงที่สองพี่น้องได้โชว์สเต็ปแดนซ์คู่กันตามจังหวะของเสียงเพลง ซึ่งพอแขกในงานได้เห็นแล้วต่างก็อมยิ้มให้กับความน่ารักของยิปซี-ยิปโซ โดยรอยยิ้มของทั้งสองคนนั้นได้บ่งบอกถึงความสุขที่เอ่อล้นออกมาจากหัวใจได้อย่างดีเลยจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ